สวัสดีจ้าทุกคน มาเด้อกินข้าวกับหนิง Channel คือเก่านะคะ มื้อนี้มีตำบักหุ่งจ้าพี่น้องเบิ่ง ให้ดูใกล้ๆ ตำบักหุ่งข้าวปุ้นนะจ๊ะ ผักเขาก็มีตามมีตามเกิดนะคะพี่น้อง หนิงไม่ได้ไปซื้อผัก จะเป็นผักที่เขาแถมมาที่ร้านนะคะ มีข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสองห่อ เนี่ย เป็นห่อประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้สั่งในแอปนะ วันนี้ห่อละ 15 บาท แต่ถ้าเราไปซื้อหน้าร้านมันจะ 10 บาทจ้ะทุกคน ต้องสั่งมากันตายสองห่อนะคะ เดี๋ยวบ่อิ่มนะ เดี๋ยวบ่อิ่มนี่สิเป็นเรื่องเป็นราว เป็นเรื่องหยัง เป็นเรื่องที่แบบว่าจะต้องฮ่ำเฮียมฮ้อนไปหาสั่งนั่นสั่งนี่มากินอีก เปลืองเงินพี่น้อง โอเค ไม่เอา เราอยู่ในยุคที่ต้องประหยัดนะคะ วันนี้เรามีน้องทูนะทุกคน นี่น้องทูตัวใหญ่มากเลย ดูสิ เฮ็ดหน้าจั่งซั้น มีน้องทูนะคะ หนิงคิดอยากน้องทู เอาไว้นี่ เอาไว้จั่งใด จั่งสิสวย ไม่เน้นสวยหรอกทุกคน เน้นอร่อย ไม่ต้องสวยมาก อร่อยก็พอเนาะ นี่แน่ วันนี้เรามีน้องทูสองตัวนะ ทุกคนอยากรู้ไหมว่าทั้งหมดเนี่ยมันเท่าไหร่ โดยรวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดนี้ในแอปนะคะ จริงๆ เราจะต้องราคา 210 บาทนะ แต่ว่าถ้าเราสั่งในแอป หนิงอาจจะมักสั่งในแอปนะคะ ถ้าสั่งในแอปเนี่ยมันจะได้โค้ดส่วนลด 50 บาท ดังนั้น อยู่นี่ก็เลย 160 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน นี่คืออาหารของเราในราคา 160 บาทนะคะ ที่ภูเก็ตนี่คือถือว่าถูกที่สุดแล้ว <laughs> โอเค เข้ามากินกันเลย เฮาเว้าหลายยายห่าง หนิงหิวข้าว ฮู้บ่ วันวันหนึ่งก็จะกินข้าวอยู่แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันนะคะ อย่ากินหลายมันสิอ้วน อ้วนซื่อๆ บ่พอ เปลืองเงินพร้อม <laughs> โอเค ขออนุญาตเอาผมไปไว้ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวมันสิไปลุยกับน้ำตำบักหุ่งพี่น้อง นี่แน่ เราเริ่มจากน้องปุ้นก่อนเลยนะ พี่น้องมากินตาคือหนิงบ่ อันดับแรกเราจะจกตาปลาทูมากินก่อนนะคะ ปลาทูหอม แซ่บ ตำบักหุ่งลอกจอก ข้าวปุ้นเส้นสดนะคะ มันก็เลยแบบเหนียวนุ่ม มันสิบ่เป็นเส้นส่วยด้วย คือจั่งข้าวปุ้นแห้งเพิ่นเอาไปต้มเอาเนาะ จริงๆ ปลาทูน่ะ หนิงมักกินกับตำบักถั่ว มันสิเข้ากัน บ่รู้นะ แล้วแต่คนชอบนะคะ แล้วแต่ความชอบส่วนตัว แต่ว่าส่วนตัวหนิงชอบกินกับตำบักถั่ว กินอาหารลาวๆ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง มันจั่งอุ่นท้อง มันจั่งอยู่ท้อง กินหยังก็บ่แล้ว คือจั่งตำบักหุ่งกับข้าวเหนียว หรือว่าอะไรก็ตามที่ต้องมีข้าวเหนียวน่ะเนาะ คนอีสานบ้านเฮาน่ะ ไปอยู่ไส ไปอยู่กว้างไกลไวยะ ก็บ่ม้มข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง บ่ม้มตำบักหุ่ง ปิ้งไก่ไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ มันอยู่ในสายเลือดพี่น้อง นี่เป็นคนกินข้าวคำใหญ่นะคะ กินอิหยังก็กินคำใหญ่ กินข้าวเหนียวกินคำใหญ่ๆ มันจั่งแซ่บพี่น้อง ข้าวปุ้นคือกันนี่ หยุมคำใหญ่ๆ จ้ะ เป็นคนติดกินข้าวคำใหญ่แต่ตอนใดก็บ่รู้แต่ว่า คำใหญ่มันจั่งแซ่บจ้ะ ข้าวปุ้นเบิดก่อนมื้อนี้ คุณแม่คือให้ข้าวปุ้นมาหยุมน้อยแท้น้อมื้อนี้ พี่น้อง หนิงอยากเว้าเรื่องหนึ่ง กินไปเว้าไปล่ะจ้ะ บ่เป็นหยังดอกเนาะ แอปแอปหนึ่งเนาะ แอป จะมีอยู่แอปแอปหนึ่งที่แบบเราจะชอบเล่นกันนั่นแหละ จะเลื่อน แฮ่งเลื่อนไปแฮ่งบ่อึดแต่แนวเบิ่งน่ะแหมพี่น้อง แอปหนึ่ง แอปสีดำ ใครๆก็เล่น แต่มันสิมักมีทุกโพสต์เลย ไม่ใช่ทุกโพสต์สิ ทุกคลิปเลย มันสิมักมีคำคอมเมนต์หนึ่ง ทุกคลิปเลย นี่จะต้องเจอ คนอีสานอธิบายที คนอีสานอธิบายที มันเป็นอิหยังซั้นเดะพี่น้อง มันเป็นอิหยังกับคนอีสาน แต่ส่วนมากน่ะ ก็จะไม่ถือไม่สา ว่าสิบ่ถือบ่สาแล้วล่ะ เห็นดู๋ต่อดู๋ สำหรับบัดนี้เลือดอีสานมันก็ขึ้นหน้าหน่อยหนึ่งอะเนาะ มันเป็นอะไรทุกคน อย่าว่าแต่ต่างชาติเหยียดคนไทยเถาะ แต่ว่าอันนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของต่างชาติเนาะ ที่แบบว่า มันก็สิมีนะ ทุกคน หนิงก็เคยโดน หนิงก็เคยโดนเหมือนกัน หนิงอยู่ที่นี่ มีหลายรูปแบบจ้ะ แต่มันจะเจ็บใจมากกว่าถ้าคนไทยด้วยกันดูถูกกันเอง เหยียดกันเองทุกคน คนไทยนำกัน ดูถูกกันเอง เหยียดกันเอง มันเป็นอีหยังที่เสียความรู้สึกและรู้สึกแย่นะคะ ไม่ใช่แค่คอมเมนต์นะทุกคน ที่หนิงไปอ่านเจอ บรรยากาศการใช้ชีวิตจริงเนี่ยทุกคน หนิงก็เคยโดนเหยียดมาแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะหนิงเป็นคนอีสาน หนิงภูมิใจเลยทุกคนที่หนิงเป็นคนอีสาน หนิงภูมิใจมาก เพราะว่า ไม่รู้สิ บ้านหนิง หนิงมีความสุขเด้ หนิงอยู่ที่อีสานหนิงมีความสุข มัน ไม่รู้สิ เบิ่งนะ อาหารอีสาน ภูมิใจ ภูมิใจนำเสนอ ภูมิใจที่จะกิน เพราะอะไร มันแซ่บค่ะ ต่างชาติเหยียดเรา เราก็ยอมไม่ได้นะทุกคน หนิงก็บ่ยอมคือกัน แต่คนไทยเหยียดกันเองเนี่ย ไม่ยอมเหมือนกัน <laughs> มันเป็นใคร เป็นใคร ทำไมต้องมาเหยียด คนอีสานอธิบายที คือว่าล่ะพี่น้อง คนบ้านเฮา คนอีสานบ้านเฮามันเก่ง มันฉลาด มันก็เลยมาขอให้เฮาอธิบาย เพราะว่ามันปึก จักสิว่าแนวใดเนาะพี่น้อง จะแม่นปึกซั้นเนาะ คลิปใดคลิปใดก็ให้แต่คนอีสานอธิบายให้มันฮู้ให้มันฟังซั้นเด้ เดี๋ยวนี้ เอ้ย แสดงว่าเฮานี่ฉลาดแฮง ฉลาดสมาร์ทสุดๆ เลย แต่คนที่มันมาถามนะทุกคลิปเลยนะ มันโง่ เออ มันปึก อย่าให้กูเห็นมึงจกข้าวเหนียวกินกับส้มตำนะเว้ย มึงซังคนอีสานนะ อย่าให้เห็น มันเป็นหยังกับคนอีสานกะด้อกะเดี้ย ข้อยเห็นข้อยก็บ่ได้สูนหรอกพี่น้อง แต่ข้อยซัง เขาสมเพชเวทนา สมเพชเวทนาความคิดของเขาอะนะ ตรรกะความคิดที่เป็นเด็กที่ยังไม่โตเนี่ย มันไม่ใช่แค่เด็กที่ไม่มีความคิดที่สร้างแบบว่า โปรไฟล์อวตารมาปั่นในทุกคน ชีวิตจริงบรรยากาศจริงๆนี่แหละ มันก็มีคนที่เขาเหยียดคนอีสานจริงๆ จักมันเป็นหยังพี่น้อง ข้อยสูน ความนั้นมันกินตำบักหุ่ง มันเหยียด มัน เนี่ย เซาเว้าดอก มันสิรุนแรงโพดอันนี้ เฮาเฮ็ดคลิปเอนจอยกับการกินเนาะจ้ะ <laughs> นั่นแหละทุกคน เว้าสู่ฟังซื่อๆ หลายคนก็น่าจะเจอนะ ถ้าเล่นแอปหนึ่งอะที่สีดำน่ะ แอปสีดำน่ะ หนิงจะบอกแค่ว่าหนิงภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนอีสาน ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นคนไทย เพราะว่าคนไทย ไม่รู้สิ มีความสุขได้ทุกคนได้เป็นคนไทยนี่ มีหลักๆก็คือไม่รู้จะพูดยังไง แต่คืออาหารไทยเราอร่อย แซ่บ โดยเฉพาะอาหารภาคอีสานนะคะ หนิงกินได้ทุกภาค ตัวหนิงนี่หนิงบ่เคยไปเหยียดคนภาคนั้นภาคนี้หรือว่าอะไรก็ตามนะทุกคน หนิงให้เกียรติ ให้เกียรติหมดเลยทุกคน ทุกคนคือคน เป็นมนุษย์เหมือนกัน เป็นคนเหมือนกัน จะไม่มีว่า เห็นภาคนั้นภาคนี้ บ่ สำหรับหนิงนะ หนิงก็คนอีสาน แต่หนิงไม่เคยไปพูดอย่างนั้น แต่ส่วนหลายเขาเจ้าสิมาอิหยังกับคนภาคอีสาน จั่งพวกเฮาพี่น้อง ซ่างเขาเจ้าเถาะว่า เขาเจ้าบ่มีความสุขดอก ที่เขาเจ้าเว้าจั่งซั้นน่ะ คิดว่าน่าจะไม่มีความสุขนะ ถ้ามีความสุข คนที่เขามีความสุขเขาจะไม่มาเหยียดคนอื่น ดูถูกคนอื่นอย่างนี้ เพราะเขาเป็นคนมีทัศนคติที่ดี ใจกว้างและใจดี เขาจะมีความเป็นคนสูงนะทุกคน เขาจะมีความเป็นมนุษย์สูงเนาะ ก็มาเว้าสู่ฟังซั้นดอก มื้อนี้เห็นหลายคลิปก็เลย มันหลายขึ้นหลายขึ้น มันจะเห็นแบบคอมเมนต์แบบนั้นน่ะ เป็นคนอีสานน่ะดีจะตาย ที่ฐานบ้านช่องเขาเจ้าหลายกะดอก ผู้ลางคนก็แค่อยากจะบอกว่า สิเหยียดก็เหยียดไปโลด เหยียดคนอีสานบ้านหมู่ข้อยนะ แต่ข้อยอยากสิบอกหมู่เจ้าว่า หมู่เจ้าที่มักเหยียดน่ะนะ สำหรับบางคนที่ชอบเหยียดน่ะนะ ที่อคติกับคนอีสานน่ะนะ แค่อยากจะบอกคุณว่า คนอีสานมีความสุขมาก อันนี้ก็เป็นความคิดเห็น ความคิดเห็นหนึ่ง ความคิดเห็นเล็กๆ อีกมุมหนึ่งเล็กๆ นะคะ สำหรับเรื่องนี้ หนิงคิดประมาณนี้จั่งซี้นะ แต่หนิงบอกตัวเองเสมอว่าหนิงจะไม่ไปเหยียดคนอื่น บ่ว่าเขาสิเป็นจั่งใด เขาสิอยู่ภาคใด สถานะไหน ฐานะเท่าไร ฐานะอย่างไร หนิงสิบ่ไปเหยียดเขา เพราะเขาก็เป็นคนเหมือนหนิงนี่แหละ โอเคค่ะพี่น้อง ทั้งกินทั้งฝอยเนาะค่ะ มื้อนี้ฝอยหลายจักหน่อย ฝอยไปฝอยมาตำบักหุ่งเบิดจ้อย ตำบักหุ่งล็อกจอกของหนิงเบิดจ้อย แต่ว่าน้องทูยังเหลือนะคะ กับข้าวเหนียว น้องทูกับข้าวเหนียวยังเหลือ ดูเวลาแล้วน่าจะเพียงพอได้แล้วเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของหนิงนะคะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากติดตาม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหนิงนำแหน่ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ พบพ้อกันคลิปใหม่ มื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า